ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง
เอานะครับ
คอยว่าจะพระองค์นั้นตายมาแล้วเราก็ยึดสถานที่เขาคืนเนี่ยปลอมตัวเป็นพระองค์นั้น
นี่ครับผมก็มารีวิว มาถ่ายตรงนี้ไปตัดนี่มานะ
ไหนพูดก่อนพูดก่อน
ไปเลย
นี่นะนี่สเก็ตบอร์ดเอ้ย
เวลาโยมคนนั้นเขาถามว่าท่านพระคุณเจ้า
fingerboard นะเนี่ย
พระที่มา
ก็ของ
อะไรอีก
กับพระคุณเจ้าองค์นั้นเขาไปไหน
ปลอมมาแล้วก็ต้องซื้ออะไรมาให้หน่อย
เอาบอกใหม่บอกใหม่เอาบอกใหม่เอาโหด
ลาไปแล้วโยมเอ้ย โยมไม่ต้องไปนั่งคอยนอนคอยเขาหรอกว่า
มันคือ fingerboard แต่มันไม่ใช่ของจริงมันคือพลาสติกเนี่ยดูดิ
เขาก่อนที่เขาจะตายเขาให้อาตมานี่แหละมารับบาปแทน
อืม
ของจริงพ่อสั่งให้กรุงเทพเลย
เขา แล้วก็ช่วยแผ่
อ่า
อ่ะ
เมตตาเนี่ย
นี่ดูนะ ดูนะ
คือเขาเรียกว่าช่วยโปรดทรัพย์แทนเขาเนี่ยเขาสั่งอาตมามาโอ้อย่างนั้น
อ่า
ฉันจะได้ไม่ต้องไปนั่งคอยนอนคอยว่า
ดูนะ
ตกแล้วตกแล้ว
จะต้องคอยเนี่ย
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
พระที่เคยอุปถากมาก่อน บอกโอ้ตอนนี้ท่านอายุสั้นแล้วท่านตายไปแล้วโยมไม่ต้องไปกังวลหรอก
อื ม
หาพระองค์ใหม่ บำเพ็ญทานบารมีดีกว่า ไม่ต้องไปกลัว อาตมาก็รับบาปพระภิกษุรูปนั้นอยู่ว่าอาตมาจะเดินบิณฑบาตซอยนี้ประจำและคราวนี้
โอ้ยผมไม่ต้องความ นี่
บางทีเนี่ยเราก็ใช้ความเขาเรียกว่าใช้ความสนุกนะใช้ความเข้าใจ เอาชีวิตอยู่รอดมันก็ไม่เป็นอะไรนะในเมื่อองค์หนึ่ง
โอ้ยมันไม่ได้
ท่านตายไปองค์ที่สองก็มาแทนที่
ตอนนะ
เพราะว่าญาติโยมเนี่ยที่เขาใส่บาตรประจำนี้เนี่ยชีวิตของเขาได้เกิดมาจากสวรรค์ชั้นสูงๆนะ
หนึ่งสองสาม โอ้ยนะ
ไม่ใช่สวรรค์กระจอกกระจอก แต่ว่าถ้าญาติโยมท่านใด
ต่อนะ นี่
อืม
หรือว่าถนนเส้นใดที่เต็มไปด้วยพระไม่ทำบาป
สวยงามโอ้เย็ดเค
เข้าใจได้เลย โยมคนนั้นเนี่ย
สวยเลยเนี่ย
นี่
เขาไม่ได้เกิดมาจากสวรรค์ชั้นสูงเท่าไหร่นะครับ
ก็
เขาเกิดมาจากไม่รู้ว่าจากสวรรค์ชั้นไหนไม่รู้ จากไม่รู้จากสวรรค์ชั้นไหน
โอ้
บาตรก็ไม่ใส่ นะ
ย
บุญก็ไม่ทำพระก็ไม่มนต์ก็ไม่สวดพระก็ไม่ไหว้
เอาแล้วต่อ
มันมีไหมมันก็มีเหมือนกัน
ดูดิดูดิทุกคนดู
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ไหน มาดูดิเป็นไง
เราก็ไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปกังวลมันห่วงแต่ตัวเราแหละว่า
โอ้
วางดี
เราจะเอายังไงเราจะอยู่ยัง
วางดีเหรอ
เอาดิ
ไง
มันวางดีอ่ะ
ทำให้ตัวเราเอง
อ่
วาง
นั้นเนี่ย
นะนะ
า
มันมีชีวิตอยู่
จะฝึกดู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 
และก็มีคุณค่ายิ่งยิ่งขึ้น
ดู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 
ฉะนั้นเนี่ย
อืม
ไม่ว่าใครจะพูดก็ดีไม่ว่า YouTube คนไหนจะมาพูดก็ดี เรื่องการสร้างวัดเรื่องบุญบารมีอะไรต่างๆเนี่ยมีหน้าที่แค่ฟังนะ
โอ้
ฟังไปเฉยๆแต่ว่า
อุ้ยมันต่ออ่ะ
หืม
เราก็พยายาม
ไม่ได้หรอ
มาไหลมาตรงนี้ไหลมาตรงนี้
ปั้นชีวิตของเราเนี่ยให้มันดีกว่าเก่า
มาเลย
ไอ้ความลำบากในชาตินี้เนี่ย
อืมไหลทำท่าเท่ๆหน่อย
มันช่วยไม่ได้หรอกเพราะอดีตชาติมันขี้เหนียวเกินไป
อะไรอ่ะ
พอมาชาตินี้เนี่ยเราก็ปั้นชีวิตของเราใหม่ ก็มาสร้างบุญสร้างกุศล
อุ้ย
ของเราเนี่ยให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นอย่างน้อยๆเนี่ย
เต็มแบบเต็มแบบนะ
มันก็ได้ทำให้เรานั้นเนี่ย
นี่
ตัวนี้นะครับ
เป็นครูที่เล่าให้ใครฟังแล้วเนี่ยภาคภูมิใจ
มันก็ นี่เราต้องทำท่าอย่างนี้เนาะ นี่
นั่นแหละ ภาคภูมิใจ
ทำท่าอย่างนี้
จริงๆ แล้วอย่างครูเล่าเอง
สอนไป คนก็ทำเป็นอยู่แล้วแหละ เออ มันสอนได้
ตั้งแต่มาเนี่ยไม่เคยแทบ
ตกแล้วครับ
ต่อไม่ช่วยเก็บอ่ะ
แล้วต่อถ่ายอยู่เลย
จะทำอีท่าไหนนี่
ขอกินน้ำ
อ่ะ กินก่อน กินก่อนอ่ะ
ไม่ใช่ว่าพระพุทธองค์จะติฉินนินทานี้ว่าเป็นพระยังไงไม่บิณฑบาตสักที เออ มนต์ก็ไม่ค่อยสวด พระก็ไม่ค่อยไหว้
อันนี้คือก้อนหินนะ ตรงนี้
ในพระวิหารก็ไม่ค่อยไหว้นะ ก็อยู่เฉยๆ อย่างนี้แหละ เออ อยู่เฉยๆ อย่างนี้ แต่อยู่เฉยๆ อย่างนี้เนี่ย มันถูกต้องตามตำรานะ
เฮ้ย
ถูกต้องตามตำรายังไง ก็คือเพราะว่าเมื่อก่อน
มา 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 ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่
ไม่รู้ว่าเราไปเจอพระองค์ไหนไม่รู้ เขาชวนเราไปธุดงค์
นี่ครับ
แทนที่จะไปเดินธุดงค์อยู่ในป่าดงดิบเปล่าเลยนะ ห้วยไผ่แข้งนะ ไม่เอา เดินตามถนนเลย เดินตามถนน เดินไปเดินมาก็ปรากฏขึ้นมาว่า อ้าว
ต่อดูนี่นะ เราเก็บ เราทำอย่างนี้นะ
ยิ่งเดิน
เราเดินมานะ เราเดินมา
ยิ่งเดินเร็วก็เหนื่อยมาก ยิ่งเดินไกลก็ยิ่งจะเหนื่อยมากเข้าไปว่าอีกนะ เดินไปเดินมา โอ้โห มีแต่ความลำบาก มีแต่ความหิวก็หิว หิวจนถึงกับขนาดมองรถเลยยังเหลือใจเลยว่า โอ้โห คนในรถนี่มันไม่มีคนอยู่นี่ มันมีแต่ภูตผีปีศาจนี่ ไอ้โค้กก็ไม่มี ไอ้ขนมก็ไม่มี
ครับ ถ่ายอยู่เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
อร่อยอร่อย
ดูอยู่เนี่ย ก็อัดอยู่
นะ ดูนะ
มันไม่มีนะ
ไหนสติงเกอร์ดิ สติงเกอร์ดิ โชว์ดิ
มัน
สติงเกอร์บอร์ดเหรอ
สติงเกอร์ดิ
คิดมาก็อด
เอา โอ้โห
ดูนะ สติงเกอร์นะ
ทำได้ไงเนี่ย
ได้ด้วยกันนะ
มา
ทำไมไม่ทำบุญกับพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะ
แบบไหน
ทน
เก่ง เอาแค่นี้ก่อน หยุดก่อนนะ
การเดิน
ไปแล้ว หลายนาทีแล้ว